อ่ะลูกเพจขอกันมาเยอะเหลือเกินนะครับสำหรับชุดนี้เป็นชุดปาฏิหาริย์ 2สำหรับหลวงพ่อทองศิษย์เอกของหลวงพ่อคูณปริสุทธโธ หลวงพ่อทอง สุทธสีโล จัดสร้างขึ้นในวาระครบ6รอบนะก็ใบจัดสร้างก็มีตามนี้นะก็ หลายเนื้ออยู่นะแต่ว่าเราได้มาไม่ครบได้มาเป็นบางส่วนนะสำหรับชุดนี้ก็คือหมดแล้วหมดเลยนะสำหรับชุดนี้สำหรับหลวงพ่อทอง สุทธสีโลศิษย์เอก ของหลวงพ่อคูณเป็นเหรียญที่ สวยแล้วก็น่าเก็บ เป็นอย่างมากเลยนะสำหรับเหรียญ รุ่นนี้ ก็ได้มาอยู่ประมาณ 1 1 2 3 4 5 6 1 5 4 20 20ประมาณ20ประมาณเกือบ40เหรียญนะสำหรับชุดนี้ปาฏิหาริย์ 2ก็ได้ล็อตนี้มาเป็นล็อตสุดท้ายหาไม่ได้อีกแล้วนะเพื่อน อันนี้จะเป็นเหรียญที่ว่า จัดสร้างขึ้นในวาระครบ6รอบ ก็ รับประกันแท้ตลอดการใช้งานตลอดอายุสำหรับชุดนี้นะเพื่อนมีรับประกันแท้ให้ออกจากวัดโดยตรง แล้วก็จะเป็นเหรียญ อันนี้จะเป็นเหรียญกายทิพย์นะผมเหลืออยู่2เหรียญนะเห็นเพื่อนๆถามมา ก็เลยได้มาจัดมาได้2เหรียญอันนี้ก็เป็นรุ่นกายทิพย์เห็นไหมข้างล่างจะเป็นรูปกายทิพย์ ได้มา2เหรียญสำหรับรุ่นนี้ เป็นเนื้อทองแดงนะรุ่นนี้ จัดสร้างขึ้นมา ก็หาได้แค่นี้นะได้มา2เหรียญเอามาฝากให้กับ ทางเพจของเราแล้วก็อีกรุ่นหนึ่งรุ่นนี้ อันนี้จะเป็นรุ่นอะไรนะผมดูก่อนนะแป๊บนึง รุ่นนี้ เดี๋ยวผมดูก่อนอันนี้เหนือดวงนะเหนือดวงได้มา2เหรียญเดี๋ยวให้ดู จะมีทองแดงกับ อันนี้ รุ่นเหนือดวงเห็นไหม สวยนะรุ่นนี้ รับประกันแท้ให้นะเพื่อนทุกๆรายการเลยตลอดการใช้งาน หมายเลขโค้ดก็มีอะไรรุ่นเหนือดวงได้มา2เหรียญจะมีเหรียญ ทองเหลืองแล้วก็ทองแดง แล้วก็รุ่นนี้ รุ่นนำฤกษ์นั่งพานก็มีนะ ได้มา3เหรียญนะรุ่นนี้ จะลงยางี้เลยนะ เห็นไหม อันนี้เปิดให้บูชา กันไปที่200เอาแค่200ก็พอนะถ้าเกิดว่ามันหาไม่ได้แล้วนะมีแค่นี้หมดแล้วหมดเลย จะมีอยู่3เหรียญใครปิดก่อนได้ก่อน งานนี้ ถ้าเกิดหมดแล้วหมดเลยนะสำหรับชุดรุ่นนี้ส่วนรุ่นนี้จะเปิดอยู่ที่199บาท ทุกรายการ จะมี 199 บาททุกรายการนะสำหรับชุดนี้ ปาฏิหาริย์ 2เอาเก็บเป็นพระที่น่าเก็บนะเป็นศิษย์เอกของเป็นศิษย์ของหลวงพ่อคูณของเรา แล้วก็เหรียญอะไรผมดู อันนี้ได้ เหรียญเดียวหลวงปู่โต หลวงปู่โต อันนี้จะเป็นทีมงาน เด็กทำพระสร้างขึ้นเนื้อสัตตะลงยาคะสีสร้าง200เหรียญอันนี้สวยนะหลวงปู่โต ลูกศิษย์สร้างขึ้น เนื้อนี้จะสร้างอยู่ที่200เหรียญอันนี้ก็ เปิดที่199เหมือนกันนะเป็นราคาเดียวเอาง่ายๆผมเอาเปิดราคาเดียวไปเลยจะได้จำง่ายๆ ราคาเดียวอันนี้ หลวงพ่ออะไร หลวงพ่อขีบนะ ลงยา สวยๆ อันนี้ก็ปล่อยราคาเดียวไปเลยเหมาไปเลย ราคาเดียวไป ราคา199 บาทสนใจก็ ทักเข้ามาถามได้นะสำหรับรุ่นนี้เป็นรุ่นสุดท้ายชุดสุดท้ายแล้วนะเพื่อน มีอยู่รุ่นนี้จะสร้างอยู่ที่4พิมพ์ก็คือพิมพ์เสมาแบบเต็มองค์เห็นไหม เสมาเต็มองค์ สวยมีแต่เหรียญที่สวยเป็นเหรียญที่น่าเก็บเลยแหละรุ่นนี้แล้วก็เสมาครึ่งองค์ เสมาครึ่งองค์ แล้วก็ รูปไข่แบบเต็มองค์แล้วก็ รูปไข่แบบ ครึ่งองค์ อันนี้ ไม่รู้ว่าใครปิดก่อนก็ได้ก่อนแหละเพราะว่าไอ้ของของเรามาเขาสร้างขึ้นมาก็หลายเนื้ออยู่นะแต่ว่า มันได้ไม่ครบหรอกได้อยู่ตามนี้แหละ ยังไงก็ทักเข้ามา ปิดกันได้เลยนะ อ่ะสนใจก็ปิดกันมาได้เลยหมดแล้วหมดเลยนะครับชุดสุดท้ายแล้วหาไม่ได้อีกแล้วนะครับน่าเก็บมากเลยสำหรับชุดนี้ อ่ะแค่นี้แหละ ทักมานะ